สบายดีท่านผู้ชม สบายดี เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ดีแท็กข้าวครัวปิ้งเป็ด ปิ้งปีกเป็ด
สวัสดีปะลุง
ที่กินเมื่อเช้าเด้พี่น้อง วันนี้มีแขกมากินข้าวแลงด้วยท่านผู้ชม โอ้ อย่าเยี่ยงดูแม่สิเยี่ยงเอง เออ นี่เห็นว่ามันเห็นคัก ปีกเป็ดถุงละร้อยพี่น้องกินไปเลยกันน้อยกว่านี้จักน้อยพี่น้องเมื่อเช้านี่ มันเหลืองๆแซ่บๆเลยลูกอันนี้นะเฮาสิจีเจียบักเลนท่านผู้ชม สิจีเจียบักเลนเนาะจ้ำกับ ปีกเป็ดอาหารแลงค่ะท่านผู้ชม <coughs> เอฟ ซี เพิ่นถามมา ป่าช้ากับเถียงนาไกลปานใด โอ้ย
เกือบกิโลนะ
หูขี้กูเนี่ยหำ
ว่ากิโลหนึ่งมันสิได้ไก่
อืมบ่พอมึง มันจักเม็ดแต่เถียงนาเฮาไปหาป่าช้านี่ เอฟ ซี อยากฮู้ ร้อยบ่เฮ้ย
บ่ฮอด
ฮะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะไอ้เล่เขาว่าเนาะ
บ่ฮอด
อื้อ
แปดสิบ
นี่แต่แต่เจแต่เจแต่เจนี่บ่
ประมาณแปดสิบ
เจ เจอันอันนี้บ่
แจมันนั่นแหละมันก็ป่าช้านั่นแหละ
โอ้ยห้าสิบบ่ฮอดซ้ำห้าสิบก็ดิ
เออ
กลัว
สิไปกู้อ่ะ
กลัวไอ้เล่
มันอยู่ในเจอันหัวอันอันนี้ที่ภาษานะ
แจหัวพี่ภาษาห้ามกับเถียงนาเฮามันสิไกลอีหยังแม่นแลหม่องจูดมันก็ไกลอยู่
โอ้ย บ่อนจูดน่ะมันไกลกว่าพื้นพี่ภาษาบ่อนเก่ามันอยู่ในนี่ในข้างอันโรงเรียนนี่
บ่อนเผาอีพ่อกับบ่อนเผาอาแอแล้วก็บ่อนพังบักเวียงผู้ผูกเขาตายน่ะตรงข้ามกับคอกงัว
เออ
ตรงข้ามกันเลยมันสิไกลอีหยังแหละ
ใกล้ๆนึง ประมาณเศร้าเมตร
คันแม่นนะ เว้าพื้นนั่นกับดินเฮาน่ะย่างหาอยู่อบ
นั่นแหละผมบ่ฮอดเศร้าเมตร
<laughs> มื้อนี้พี่น้อง
เขาเขาเดือดกว่าแต่เที่ยงนี่ไป
หลานชายสิมากินข้าวแลงนำพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ ไปเกาหลีบ่ฮอดเกาหลี เป็นเกาหลีดงนี่
<laughs> เป็นเกาหลีดงหัวแดงหัวดอนอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเลาะให้หัวแดงๆขี้ฝุ่นตอมอยู่
อืม เลาะก่อน
<coughs>
ดังอย่างนักหน่วงอยู่เวียงพู
อะไรใด
ดังแฮงอือ
เรื่องว่าบ่ได้ไปนี้
อืม
ดังเลยเฮ็ดได้ได้บัดนี้
ห่วยเขาให้สั่งให้ลบคลิปมื้อเดียวน่ะเกือบแม่นสองหมื่นคราวเดียวน่ะบ่ฮอดมื้อ
แน่ ลบเลยเฮ็ดได้สิคืนเฮาติเงินน่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นให้แต่สองล้านสามล้านบ่ได้
ใบตาดินนาได้ซะ
ใบตาดินกำลังสิเอาลงมาให้กับพาสปอร์ตใครแต่ยังได้
เออแน่ใครอยู่ซะ แน่ใครใครซะโอเคแหละอย่างมัน
อืม ก็ถือว่าโอเค
บุญบ่ฮอด
อืมก็สร้างมัน
อืม อย่างมัน
หาแถวนี้แหละพอได้ใช้
เออนะ บุญบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยโอกาสหน้าหากมีหากสิได้ไปใหม่ แหน่ บักเฒ่ามึงเห็นหยังตาสาดกูน่ะ
เดี๋ยวไปเถอะนาแล้วเขาไปนั่งในเด้อเกาหลีเนี่ยเด้อ
โอ้ยอย่าเว้าเถาะข้าวแล้ว
<coughs> เอฟ ซี ถามว่าปราสาทมันไกลปานใดเจ้าคือกล้าอยู่เพิ่นว่า
โอ้ย
ถ้าถ้าว่าแดนหน้าเฮาหั้นเด้พี่น้องคอกงัวเห็นบ่มันก็ตรงข้ามกับปราสาทเลยบ่อนเผาอีพ่อน่ะพี่น้องนะคอกงัวน่ะเห็นบ่ไผแดงๆน่ะ ย่างไปก็ประมาณห้าโยบพี่น้องเอ้ยกับดินหานะนี่นาเฮากับบ่อน ทางขับเผา เฒ่าพ่อเฮาพี่น้องกับอาวเนาะแล้วก็บ่อนเผาบ่อน พังพี่น้องหลายๆคนอยู่นะหั่นเนาะ ติดๆกันนั่นแหละพี่น้องใกล้ๆ มันแค่นี้ มันแค่มีป่ามีต้นไม้บังมันก็แนมบ่เห็นหั้นนะ ที่จริงก็ควันไฟเวลาน่ะก็เห็นนั่นแหละพี่น้องเวลาเขาเจ้าเผา มื้อนี้มีผู้บ่าวเกาหลีมากินข้าวนำท่านผู้ชมอาหารแลง ปีกเป็ดตำแจ่วบักเล่นพี่น้อง อุ้ยยังลมอยู่ สัมภาระ บัดเมื่อบ่ย้านผีหลอกบ่
อืม
เจ้าบ่อยากเมื่อเจ้าก็นอนอยู่นี่กว่า
หัว
เออลืมว่าเมื่อนอนนำลุง <laughs> ลืมลืมว่าเมื่อนอนนำลุง
อันยองฮาเซโอ
เราได้นอนอยู่บ่กลางคืนกะ
แล้วคาใส่เลือดแล้วคันมีแต่เกา
หากบ่มีตุ่ม
เนี่ย
อ้าว
เอาเพราะว่าเลือดมันบ่ถือกันเด้
เอาเลือดไผมาใส่
จังว่าแต่ว่าอาทิตย์นี้นะเราสิเอาเลือดออกให้เลา
<coughs> ท่านละเอาให้เราจักเถื่อบ่
ยังเลย
เอาเลือดเจ้าแล้วก็เลือดอีลอยนำ
แม่น
อืม
อีลอยน่ะมันบ่ได้มันกินไปเล่นมันไป เล่นคนนี้แม่น
กินมั่ว เออแนวนั้นบ่ อืม คันก็ให้กินยาแก้แพ้นำบ่ได้บ่พอได้บรรเทา โอ้อีกระแตนี่เห็ดสาดกูตกนี่มึงแลมื้อนี้ <coughs> ยังไม่สุกเหรอ
ยัง
ปิดในตัวนี้นะปิดแล้ว
ปีนเราจริง
เอาทานใส่ ปุกทานใส่ทานอ่อนเลยนะ กำลังสิตำแจ่วพี่น้องรอแซ่บนั่นกันเด้อท่านผู้ชมโอ้โห พี่น้อง
เออบ้านที่อันในตอนนั้นมีปั๊มน้ำมัน
ไหม้มันไหม้โพดหำตัวนี้ฮะมึงเฮ็ดไหม้หลายเอาลงเหลืองนะฮะเป็ดมันบ่ได้ยากดอกลูกมันสุกแล้วหั่นเอาลงมา เออเอามาบักเล่นกับอันนั้นนะ มันไหม้โพดแล้วได้ลูกเอามาเอามาสุกแล้วแหละเหลืองแล้วเอามาปลดปิดเด้อโคมนะ เอามานะย่อลงมาเด้อลูกเด้อ ไปกินกัน โอ้ยจะ
เกือบแม่นบ่ได้กิน
เกือบแม่นบ่ได้กินแจ่วบักเล่นกู จะแม่นสะอาด
ประหลาดกี่ต้ม ประหลาดกี่ต้มเตะ เกือบบ่ได้กิน
โอ้ย จะอิหยังสายไฟยังยายอยู่นี่นะ คือเอาไปไกลดอกไฟแท้ เห็นอยู่บ่
อืม
ฮัลโหล
ไปไปลูกไปเข้าไปกิน
แพนด้า
เอาคือแมวลายแท้
ลอยอุ้ย
บักมันบักมัน
อ่าเข้ามาทำให้แบบ
มา
มาเอิดปลาลุงกินข้าวนะครับเอ้ย
มาพี่น้อง ฟังแรง
อันนี้คือมันอยากบูด
โมเมนแรง หนึ่งหนึ่งทุ่มเลยเลย
เอียง
ร้านชายมาเรียกมาหนึ่งมา
ไปไปตอนไหน
สบายดูบ่ได้นะวาว
มันสบายปานไหน
โอ้มีเงิน
มาท่านผู้ชม กินข้าวแรงด้วยกันนี่ใส่เบิ่งใจเบิ่งหน้าตา
ปีกไก่ หามแบบเช้า
ปีกเป็ดแจ่วบักเล่น
ยังเนี่ย
ขึ้นไปยังส่งตัวอย่าง
เดี๋ยวพิวเบิด
เอาตัวนี้
ยังแพนด้าฮะ
ตุกเบิ้ง
นอนอยู่ด้า
ลูกชายเอื้อยเฮาผู้เสียนั่นแหละพี่น้อง
ลูกชายกกผัวสิไปเกาหลีนั่นแหละ
อืม
ก็เลยได้สัญโอ้ยด้าเอ้ย
ปลาลุง
มากองก้นใส่ออก
โอ้ยจะเอากันได้
แล้วไปอีกพอมึง
คือการกระเพราอะไรเจ้าน่ะ
เดี๋ยว
เออ
น่ะ
น้อยเดี๋ยวจะกินลูกเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินยังไงพอเกลือ
มึงยังไปอยู่หมอลำ
สบายดีท่านผู้ชม
มัน บ่ได้สูได้ไป นอนบ่ได้มาแถวบ้านเฮามันมีแต่หกไปแถวใต้มันก็จะสิไปแนวใดไปผันนอน เอาสิอยู่นำอีพ่อเอา
ยังไปลำนะ
อืม
<coughs> อันนี้ตัวปีกบ่มื้อเช้านี่บ่ตัวใดเย็นๆนะมันมีตัวหนึ่งดอก
อืมอืมเขาให้
เด้นี่นี่นี่ปิ้งมื้อเช้านี่นี่มันก็กินเอง
เฮารอเฮารอขายอันนี้ก็เออพอได้ใช้เฮาก็ยาก
ขายของออนไลน์
ไปไปแล้วตอนเราจะได้เงิน
เนี่ยแบบเราอยู่ดีมีแห้งไว้จั่งไป ไปบ่ได้เนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เรามีก็เป็นอยู่เนาะนี่
คืนนอนบ่ได้สิบเอ็ดโมงกว่ายังสักอยู่มันหอดออกหอด
อ้าวคือว่าเป็นยังไงมากัน
เปิดเสือได้กับบ่เย็นอารมณ์ทางใส่กับบ่เย็น
นอนอยู่นอกบ่
จงมาปีกเลยเนาะมันนี่
ซุมเจ้าลูกมาเมียนะเฮาเมื่อยเฮาลูกมากินข้าว
มาทำนอนใช้อยู่เที่ยง
เฮาเฮาอ่ะคนตกแห้งนี่สิ เฮาผาลง
มาค้นของอยู่ ลาวจากผาคนมาเทียงคนเขาในของน้ำแน่
ซุมเพิ่นคนคองเฮากันเฮ็ดกะตีนอนรับบ่ปาก
บ่สิข้ามลง
ฝนตกครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบสี่
กล้วยกล้วยจากสวนพี่น้องหวานหวาน
อ๋อมันหากินอยู่
เรื่องไงมันเหตุใจคือเจ้า
มันคือลายแท้
ว่า
โอ้โหโดสี่ผู้
หา
มันอยู่ป่า
สองผู
เขาเอามาเขามาปล่อยบ่
สามแม่ อืมมันมาอยู่น้ำน่ะสองโตสามโตไหมสี่โตทั้งบักตัวนั้นมาอยู่น้ำ
บ่อย่าง
แมวตัวเองน่ะมีแต่บักม่อนแมวอีแม่เลี้ยงมาตั้งแต่สัมปตีนนี่
อืม
อันนี้ก็
อืม
มาอยู่สัมปอกบุญนี่อีกตัวนี้นี่น้อยๆ
มันอยากกินข้าวแน่บักตัวเถาเนาะบักเท่าเนาะ
ห้องมันว่าบักขาวแล้ว
ที่บอก ที่บอกแม่สาวท้องมา ตอนนี้บอกว่าสัก
เนี่ย
อยู่หน้าแล้ว
อืมบอกแล้วเห็นจันแล้ว
อ๋อเขาจะเฮ็ดเหรอ
เนี่ยหน้าตาเองเลย
อืม เนี่ยเนี่ย
หาสอบเด้อบอกเอา
บ่ทำหน่อยบ่ได้บ่
อย่างเขาไม่เอิ้นไปเลย
ที่เราแล้วหาสี่สอบ
อืม
อืม
แม่นแล้วได้หาสิบผมอยากบักงาม
เอาได้อะนอนลงนอนลง
เฮ็ดมันจะกัดกัน อย่าให้มัน
นั่งกินมันบังกล้องนะ
อืม สิตกอีกแล้วมื้อแลงเชื่อเตะ เขาว่าอยู่วันที่เช้า
พี่สาวเขามาเอิญ
วันที่เช้าครับมา บุญสองคอนนะ อืมใจเดือนลง
อืมปลาหยากะยังแล้ว
เขาบ่ยัง ในบ้านนี่เขาว่ามีลำเลียงบ่
ทำไม
วันที่สามสิบนะ
บุญบานละมองนะ
เออ
บอย
บ่มีหยัง
ฮะ อืม
คือว่าน้ำเรื่อง
เอาอย่างนี้ข่าวว่าไม่เท่าลำเลียง
อืม
ออกเล่นละครน่ะบ่ได้มาลง
ก็สิแม่นบ่ โมโห
บ่มา
ขาวแขวเบิดพี่น้องเอ้ยเอ็น
อืม
<laughs> ด้าอืมท่านเอาไปขอดเนาะ
อืม
ยับเข่ายับเข่า บริยานกูเลย
ยังบอกไหม
ไป
เพิ่นอยากหารายได้เขาวัดเนาะ
เรื่องมาค่ะเอาไว้พวกเรา
เขาบอกไว้บ่ฟ้าวเอาลำเรื่อง คันเอาลำเรื่องเขามีแต่รายเสีย
อืม
มันบอกไว้โลด
ได้แค่นั้นไหน
ง่ายสิบ่เสียได้ สามสี่สิบ ล้าน
เออเออลืมลืมจ้างเขาเนาะคะแมนไม่เงินน่ะ
อืม
สามสี่หมื่นบาทนะคะมาเขาวัดดีกว่าเนาะ
อ๋อ
ดีกว่าไปจ้าง
ต้องมีผู้หัวมาครับ
นอกจากว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น จ้างมาอืม
แม่น คือเขาไปแหลนนี่เขาก็อยากได้เขาเบี้ยวได้ขึ้นมา
อืม
ลูกเราดิ
ไปล่ำน่ะโดนๆไปที่บ่นี่หรือว่าไง
ดนๆแล้วเนี่ยมันคือนั่นนี่เลยมันยาก
เบิ่งพอแน่พี่น้องเอ้ย
ไผสิหุงข้าวหุงน้ำตื่นนอนมา
มันไปแบบพอได้ใส่เนาะ
อลี่ได้สัก
ออกฮะ โว้ยเอ้ยมึงมันเฮ็ดหยังมามีแต่นอนกลางเว้นกลางคืนมาก็ไปทำที่ปอบ
ได้ บอกละนะ
ผู้มือจนบ่จักแนวสิเว้า
เพ้อเวอร์อยู่ บอกตาเหงามึง อ๋อเบิ่ง
จนมีแต่ว่าเออจะไปก็ไปแล้ว บ่หา
เจ้าแพ้เราผัวดิ
มันบ่เอาแต่มันไปน่ะ แบบตัวไปหลิ้นน่ะนะไปข้ามมื้อข้ามคืนน่ะนะครับ
นะใครยังบอกไป
ผู้ชายมันใครแต่มัน
ทำ พี่น้องเจ้าของ
เออมันก็ไปนำหมู่อยู่
หมู่กัน
อืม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 
อยากกินอันหนึ่งนะจนครึ่งท้องจนอิ่มเลย
สิมาหยาท่านมือกูนะเดียวนี่นะ
กินอันหนึ่ง
บ่
อืม
อย่าง ยันเดียวอิ่ม <laughs> มันเข่าแขววุฒมันลงท้องเนาะ
อืม เอ๊ะ
แค่นี้อันพวกแพทย์บ่ลงมาฝึกงานบ่
อืม บ่เห็นจะเหิง
น้องแกนนาคาราเขาลงมาฝึก
อ้าอีดำมาเขา
อืม
เป็นข้าวเย็นให้ง่วงแล้ว ยังมื้อเราบ่ได้มาได้เลยอุ่นข้าวเย็นกิน
บ่อยู่กินข้าวบ่
อืมมันกินข้าวบ่แซ่บมันร้อน อากาศอ่ะ
ข้าวบ่กินแต่กลางคืนเนาะ กลางเว้นก็บ่ค่อยกิน
อืม
แล้วก็ฝนตกคือมีแมงไหม
มื้อนะ มื้อนะตั้งแต่บ่ทันขึ้นเฮือนขอนอนเบิ่งแสงกระสือ นอนลงไปมันอยู่ทางนั้น นอนอยู่เทิงเถียง หาให้พ่อแขกมาเบิ่งนำก็บ่บ่มาเบิ่ง
บ่อัดคลิปอะ
<coughs> มันอยู่ไกล
อึ่งเอาเว้ย
จักแม่นบ่แม่นนะมันบอกไปไสมันฮู้นไปฮู้นมา ฮู้นขึ้นฮู้นลง
ฝนตกนี่แห้งมากมั้ง
หักแสงน่ะ มันบ่แม่นแสงโคมเนาะคันแสงโคมมันมันสิมาเฮาสิเห็นดอก เฮาสิงวกไปหั้นเด้
เออมันสิเสาๆเนาะ
เออคนเลย เพราะแย่งไปแล้วมัน มีหน้าแต่อันนั้นน่ะ
อืมลางเทื่อน่ะลางเทื่อก็ไปบ้านเขาหั้นเด้มันบ่ไปไส คันบ่แม่นกระสือจ้ะ
เออเขาปล่อยหวาน
อืม
หวานจะในเฮือนเลยค่ะพูดเลยบ่
ลาเด้อพี่น้อง ร่มมากแล้วค่ะ
มันตรงนี้เนาะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ ทุกคำติชมพี่น้อง
อืม